머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb.
ไปเจอร้านลับร้านเด็ดมาอีกแล้วจ้ะแม่ เสื้อแบบอุกอักคุกคักหลักสิบถูกงงตรงปกมากและด้วยความอุกอักหลักสิบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเผลอไผเผลอใจกดไปรัวๆเกือบสิบตัวในครั้งแรกทุกคน โอ้ my god แต่พอได้ของมานี่ถึงกับกรี๊ดเลยแม่ คือมันดีงามเกินราคาจริงๆ มาดูคุณภาพกันค่ะ ชัดๆทีละตัวไหมพรมคือแบบดีมากทุกคนสีครีม เป็นแบบผูกหลังนะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบเสื้อแบบแขนล้ำเบาๆนะคะ สีแดงทุกคน ผ้าไม่ได้หนามากนะคะ แต่ว่าก็โอเคเลยค่ะในราคานี้ ใส่ลิงก์ร้านไว้ให้หน้าโปรไฟล์นะคะ ส่วนเสื้อยืดเนี่ยมันจะเป็นผ้าแบบบางๆ แต่ว่านิ่มๆ เด้งๆ ใส่สบายมากทุกคน มาแกะต่อกันค่ะ ถูกงงตรงปกไม่ไหวจริงๆ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้าม crop สีขาวนะคะ ผ้าบางๆค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นผ้ามี texture นะ โดยส่วนตัวก็ชอบค่ะ มันไม่ได้รัดเข้ารูปเหมือนผ้ายืดอะค่ะ ทรงปล่อยๆนิดนึง อันนี้น่ารักแบบสิบสิบสิบไปเลยทุกคน มันเป็นเสื้อแบบขนขนมุ้งมิ้งแต่แบบมันไม่คันนะ แล้วที่มันน่ารักคืออะไรรู้ปะคือมันมีเชือกมาให้สองเส้นนะคะ เอาไว้ผูกโบตรงแบบไหล่อะทุกคน มันน่ารักมากเลยจริงๆ ตัวนี้แนะนำ และแล้วก็เดินทางมาถึงไฮไลท์ของเราในวันนี้ค่ะทุกคน มันคือกางเกงยีนค่ะตรงทรงกระบอกใหญ่ค่ะทุกคน เป็นผ้ายีนจริงๆ ทุกคนที่ไม่ได้แบบเป็นผ้าแบบผ้าผ้าผ้าสีฟ้า ไม่ได้เป็นผ้าบางๆอ่ะทุกคนแต่ตัวละสองร้อยตกใจปะเหมาะมากเอาไป match กับเสื้อหมาเสื้อจิ๋วหลิวนะคะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอตอนใส่อีกทีนะ ดูว่าทรงออกมาเป็นยังไงสวยไม่สวยกลางเป้าไหมอะไรไหมนะจ๊ะเสื้อยืดก็คือได้มาเป็นผ้าเนื้อเดียวกันนะคะ เป็นแบบนุ่มๆเด้งๆนะ บางๆหน่อยแต่ว่าใส่สบายมากจ้ะตัวละห้าสิบเก้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าทั้งหมดนี้เกือบสิบตัวฉันได้มาในราคาหกร้อยกว่าบาท เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์จ้ะ
난 네 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb. 영까지 끌었던 난 것은 결국 이게 다 널 위한 거야 dumb dumb dumb. 순수한 내 눈빛 보고 잔머리 굴리지 말고 let's play dumb.